ซุปเปอร์คาร์ในคราบกระบะ Raptor V6 3.0 คันนี้เป็น Raptor V6 3.0 นะครับ เป็นตัว Extra Pack เป็นตัวที่ผลิตอยู่ใน Line Up ในปัจจุบันนี้นะครับผม 397 แรงม้า 583 แรงบิด สิ่งที่เพิ่มมาจากเดิมจริงๆ ก็มีแค่ตัวสติกเกอร์ sport bar สีดำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มเงินอีก 30,000 บาท ก็คือ 1,984,000 บาทนะครับ แล้วก็คันนี้พิเศษก็ตกแต่งด้วยตัวชุดเหล็ก Hamer ที่เป็นตัวบันไดข้าง แล้วก็ด้านหลังก็เป็นตัวชุดเหล็กของ Hamer อีกเช่นกัน ที่เหลือก็เดิมๆนะครับผม พิเศษก็ติดตัวถาดสไลด์ไฟฟ้ามาให้อีกนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวคลิปใหญ่คลิปเต็มเดี๋ยวไปดูในช่องทาง YouTube นะครับผมก็หากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจรถยนต์ Ford นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาหานิวได้เลยนะครับผมหรือทักมาที่ ID Line ด้านล่างได้เลยนะครับผมเบอร์โทร 0949878714 นะครับผม สวัสดีครับ